สวัสดีครับ ศูนย์บริหารข้อมูลตลาดแรงงานภาคกลาง ขอเสนอ Central LMI Station ตอน เจาะลึกเศรษฐกิจและแรงงานภาคกลาง ไตรมาสที่ 2 ปี 2568 สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกสถานการณ์สำคัญทางเศรษฐกิจ การจ้างงาน และการลงทุนของภาคกลาง รวมถึงกรุงเทพมหานครในช่วงไตรมาสที่ 2 ของปี 2568 ที่ผ่านมาครับ ภาพรวมเศรษฐกิจ ภาพรวมเศรษฐกิจภาคกลางมีการขยายตัวเล็กน้อยครับ โดยมีแรงขับเคลื่อนหลักมาจากการส่งออกสินค้าที่เร่งตัวก่อนนโยบายภาษีใหม่ของสหรัฐอเมริกา และธุรกิจก่อสร้างที่ได้รับอานิสงส์จากการเบิกจ่ายงบประมาณภาครัฐ รวมถึงการก่อสร้างโรงงานอุตสาหกรรม อย่างไรก็ตามครับ ธุรกิจกลับเผชิญกับต้นทุนที่สูงขึ้นทำให้กำไรลดลง ส่วนภาคบริการและท่องเที่ยวกลับหดตัวลง เนื่องจากนักท่องเที่ยวต่างชาติ โดยเฉพาะจากจีนมีจำนวนลดลงครับ การลงทุนใหม่ สิ่งที่น่าจับตาคือการลงทุนใหม่ในภาคกลางชะลอตัวลงอย่างมีนัยยะสำคัญครับจำนวนโรงงานใหม่ลดลงกว่าครึ่งถึง 52.71%และเม็ดเงินลงทุนลดลงไปมากถึง 78.94%เหลือเพียง 5,530 ล้านบาทเท่านั้น อุตสาหกรรมหลักที่ยังคงมีการลงทุนอยู่บ้าง คือ ผลิตภัณฑ์โลหะ เครื่องจักร และยานพาหนะ ซึ่งคิดเป็น 31%ของโรงงานใหม่ทั้งหมด ภาวะการจ้างงาน ด้านภาวะการจ้างงานโดยรวมยังคงทรงตัวครับ ธุรกิจเน้นการเพิ่มชั่วโมงการทำงานล่วงเวลาในภาคส่งออก และพัฒนาทักษะแรงงานที่มีอยู่แทนการจ้างเพิ่ม แต่ภาคกลางกำลังเผชิญกับปัญหาขาดแคลนแรงงานมีทักษะ หรือ Skill Labor อย่างหนัก โดยเฉพาะในสายงาน Data เทคโนโลยี และ Wellness Therapist นอกจากนี้แรงงานบางส่วนยังเลือกย้ายไปทำงานต่างประเทศเพื่อรายได้ที่ดีกว่า ภาพรวมกำลังแรงงานลดลง 0.65%และผู้มีงานทำลดลง 0.20%แต่เป็นที่น่าสังเกตว่าอัตราการว่างงานกลับลดลงเหลือเพียง 0.93%ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับต่ำครับ อุตสาหกรรมและอาชีพเด่น อุตสาหกรรมที่มีผู้มีงานทำมากที่สุดคือภาคการผลิต ตามด้วยการขายส่งขายปลีก และธุรกิจที่พักแรมอาหาร โดยอาชีพหลักคือพนักงานบริการในร้านค้าและตลาด สำหรับจังหวัดที่มีผู้มีงานทำลดลงมากที่สุดคือกรุงเทพมหานครครับ ในช่วงไตรมาสนี้มีความต้องการแรงงานรวมกว่า 82,760 อัตรา โดยสาขาที่ต้องการมากคือค้าส่ง ขายปลีก การให้คำปรึกษาด้านการบริหาร และอาหารเครื่องดื่ม ส่วนใหญ่ต้องการวุฒิการศึกษาระดับมัธยมศึกษาและปริญญาตรี ในตำแหน่งช่างเทคนิคและเสมียนเจ้าหน้าที่ครับ สรุป 3 ประเด็นสำคัญจากสถานการณ์แรงงานภาคกลางและกรุงเทพมหานคร ในไตรมาสที่ 2 คือ 1. เศรษฐกิจเติบโตเล็กน้อยจากการส่งออกและก่อสร้าง แต่ธุรกิจมีกำไรลดลง 2. การลงทุนใหม่ชะลอตัวลงอย่างมาก 3. แม้อัตราว่างงานจะต่ำ แต่ยังคงขาดแคลนแรงงานมีทักษะ และมีการเคลื่อนย้ายแรงงานไปต่างประเทศเพิ่มขึ้นครับ แนวโน้มสถานการณ์แรงงาน 3 เดือนข้างหน้า จากข้อมูลเหล่านี้แนวโน้มสถานการณ์แรงงานของภาคกลางและกรุงเทพมหานคร ในอีก 3 เดือนข้างหน้าคาดว่าตลาดแรงงานยังคงมีความต้องการอยู่ แต่จะเน้นการจ้างงานแบบจำกัด ควบคู่ไปกับการเพิ่ม OT และพัฒนาทักษะแรงงานที่มีอยู่ ปัญหาขาดแคลนแรงงานมีทักษะ โดยเฉพาะในสายงาน Data เทคโนโลยี และ Wellness Therapist จะยังคงเป็นความท้าทายหลัก และแนวโน้มการย้ายไปทำงานต่างประเทศจะยังคงมีอยู่ โดยรวมแล้วตลาดแรงงานจะยังคงทรงตัว มีเสถียรภาพ แต่ยังคงเผชิญกับความท้าทายเชิงโครงสร้าง ในด้านคุณภาพและทักษะของแรงงาน สามารถติดตามข่าวสารศูนย์บริหารข้อมูลตลาดแรงงานภาคกลาง ได้ตามช่องทางออนไลน์ต่างๆ ขอบคุณครับ